สวัสดีค่ะท่านผู้เข้ารับการอบรมคอร์สฝึกทักษะการพูดและพัฒนาบุคลิกภาพหลักวาทศาสตร์ผู้นำ on line โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ Wareeya Bhavabhutanonda ณ มหาสารคามเป็นผู้ฝึกค่ะ คอร์ส on line ของเรามีลักษณะพิเศษมากเลยเราได้มีการเตรียมแผนการสอนเป็นอย่างดีทำให้ท่านได้รับการฝึกอย่างเป็นระบบระเบียบและได้ผลอย่างแน่นอนค่ะถ้าท่านมีความพยายามเพราะการเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากภายในตัวของเราเองที่เราจะสั่งให้ตัวเราเกิดการเปลี่ยนแปลง ต่อให้มีครูดีแค่ไหนถ้าท่านไม่มีความตั้งอกตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ท่านก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จในการฝึกได้ ช่วงนี้จะเป็นการแนะนำว่าเราจะฝึกกันอย่างไรมีอุปกรณ์การฝึกอย่างไรอันดับแรกดิฉันขอความกรุณาท่านได้กรอกใบสมัครลงทะเบียนที่ดิฉันได้ส่งไปให้แล้วเรียบร้อย ในรายละเอียดแล้วส่งมาให้ทางไลน์นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาดู ว่า แผนการฝึกของเรามีอะไรบ้างเป็นแผนการสอน ชั่วโมงที่1จะเป็นการแนะนำคอร์สแนะนำว่า จะฝึกอะไรบ้าง มีคู่มือตำราที่ใช้ในการฝึกอะไรบ้างวิธีการเรียนรู้ และการสนทนาสดตอบคำถามด้วยวิดีโอคอลง่ายๆตามไลน์ที่นัดเชื่อมต่อกัน รวมทั้งปัญหาที่ท่านต้องการแก้ไขพัฒนาตนเอง และการทำแบบฝึกหัดที่เราเรียกว่า pre-test คือ ให้ท่านทำแบบฝึกหัดก่อนฝึกว่า ท่านมี ทักษะในการฝึก พื้นฐานของตัวเองเป็นอย่างไรเพื่อที่จะได้ให้คำแนะนำในการแก้ไขปรับปรุงต่อไปนะคะ คู่มือการฝึกเรามีคู่มือการฝึกที่ชัดเจนโดยเราจะส่งเป็นชีตไปให้ท่าน จากหนังสือ คู่มือฝึก การพูดและพัฒนาบุคลิกภาพหลักวาทศาสตร์ผู้นำซึ่งมีแบบแผนที่ชัดเจนและนิยมใช้กันทั่วโลก ที่เราเรียกว่า Rhetoric for Leadership ในด้านการฝึกเสียงให้มีเสียงที่ชัดเจนไพเราะน่าฟังมีเสน่ห์มีพลังเป็นเสียงที่ professional voice เราได้จัดทำคู่มือการฝึกร้องเพลงด้วยตนเอง ซึ่งเกิดขึ้นจากการ ทำวิจัยกับลูกศิษย์ ระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหิดล จะเป็นวิธีการฝึกเสียง ฝึกลมหายใจที่ดีมากและได้ผลนิยมใช้กันทั่วโลก ในชั่วโมงที่2จะเป็นหลักความรู้ฝึกการพูดเวทีสาธารณะ ก็จะส่ง คลิปสไลด์วิดีโอประกอบการเรียนไปให้ท่าน ได้ศึกษาล่วงหน้า หลังจากนั้นท่านมีคำถามอะไรเราก็จะมีการสนทนาถามตอบสดกันในสิ่งที่ท่านยังไม่เข้าใจจากการดูคลิป ลำดับต่อไปก็จะเป็นการฝึกคลื่นสมอง quantum wave ด้วยเสียงดนตรีพลังจิตทำให้เกิดพลังจิตที่เราเรียกว่า mastermind เพราะว่าคนที่จะเป็นนักพูดที่มืออาชีพได้จะต้องเป็นคนที่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองและอารมณ์ตัวเองสามารถสั่งจิตตัวเองได้ ให้สามารถบรรลุความสำเร็จในการพูดอย่างมีประสิทธิภาพ และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการฝึกลมหายใจ ฝึกลมหายใจลึกยาวละเมียดเพื่อใช้ในการฝึกพูดและร้องเพลง ซึ่งจะมีแบบแผนที่ชัดเจนมาจากหนังสือคู่มือการฝึกร้องเพลงด้วยตนเอง ในนี้ก็จะมีบทที่หนึ่งว่าด้วยการฝึกลมหายใจ แบบง่ายๆ ได้ผลชัดเจน และเราก็จะใช้ดนตรีจาก YouTube ดนตรีที่ฝึกจิตเราใช้คำว่าเราจะใช้ดนตรีที่คัดเลือกมาใช้คำว่าจักระ meditation แล้วก็ศึกษา quantum wave function ว่าจิต หรือสมองส่วนการสื่อสาร corpus callosum เมื่อมีความสะอาดสว่างสงบในจิตแล้ว มันจะเกิด mastermind มันจะเกิดคลื่นพิเศษ คลื่นนี้เป็นคลื่นที่เรียกว่า quantum wave quantum wave คือคลื่นที่เปล่งแสงรัศมีออกมาทำให้ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ก็ทำให้เราเป็นคนที่เกิดกายทิพย์ที่แสงสว่าง มีออร่าหรือที่เรียกว่ามีรัศมี และนอกจากนี้เราต้องฝึกเสียง ให้มีคลื่นเสียงที่มีความเปล่งประกาย มีแสงสว่าง เรียกว่าออร่า นั่นคือทั้งร่างกายเรามีออร่าและเสียงของเรามีออร่า เราก็จะเป็นผู้พูดที่มีคุณภาพสูงในการเปล่งเสียง และในการสำแดงตัวเองในเวทีสาธารณะ ในชั่วโมงที่ 3 จะเป็นการฝึกทำแบบฝึกหัด จะเป็นกล่าวแนะนำตนเองตามเอกสารที่ส่งมาให้ โดยให้ท่านฝึกทำบทตามคำแนะนำแล้วก็ถ่ายคลิป หรือจะพูดสดผ่านไลน์ก็ได้นัดกันนะส่งให้อาจารย์ดูว่า ฝึกการพูดออกมาแล้วท่านมีพัฒนาอะไรบ้าง และต้องการพัฒนาอะไรบ้าง หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะประเมินผลให้คำแนะนำแก้ไขปรับปรุงให้ได้มาตรฐานสากล แบบฝึกหัดที่ 2 จะทำคลิปประชาสัมพันธ์ตนเองที่แบบสปอตโฆษณาให้สามารถใช้ออกสื่อได้ สามารถใช้ประชาสัมพันธ์ตนเองได้ อาจารย์ก็จะส่งเอกสารคู่มือการฝึกชีตต่างๆ มาให้เป็นระยะระยะ ในการฝึกถึงแม้ว่าจะ 3 ชั่วโมง แต่เราก็จะพักกันเป็นระยะระยะและจะตกลงกัน ไม่ได้สอนสดตลอดเวลา ให้เวลาในการทำแบบฝึกหัด แต่จะต้องทำตามแผนการสอนที่กำหนดให้ครบ ผู้เรียนบริหารเวลาได้ ในการที่ท่านจะนัดส่งผลงานหรือว่าท่านต้องการที่จะปรึกษาหารืออาจารย์หาต้องการคำแนะนำดีๆ ในการที่จะทำคลิปให้ดี ก็ขอความกรุณารบกวนแจ้งล่วงหน้าทางไลน์และส่งผลงานให้ครบตามแผนการสอน เพียงเท่านี้ท่านก็จะประสบความสำเร็จในการฝึกพูด on line แน่นอนค่ะ มั่นใจได้ว่าถ้าท่านทำตามแผนการสอนที่กล่าวมานี้ จะได้รับผลสำเร็จตั้งแต่ 3 ชั่วโมงแรกค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ